นายวรรณศักดิ์จันทมานะครับนายอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร และในวันนี้นะครับอำเภอส่องดาวได้พิจารณาคัดเลือกให้ ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลส่องดาวหนองแดง เป็นธนาคารขยะต้นแบบของอำเภอนะครับของอำเภอส่องดาว ซึ่ง ที่นี่ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนนะครับ ซึ่งในส่วนของธนาคารขยะนั้นก็คือรูปแบบการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีการคัดแยกขยะ รีไซเคิลนะครับ โดยใช้หลักการของธนาคาร มาประยุกต์ใช้เพื่อให้สมาชิกนำขยะรีไซเคิล มาขายที่ธนาคาร โดยมีคณะกรรมการธนาคารขยะซึ่งก็คือเจ้าที่ของ เทศบาลนะครับ เป็นผู้ดำเนินการ ในการคัดแยกและชั่งน้ำหนักคำนวณเป็นมูลค่านะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลการขายลงสมุดคู่ฝากโดยใช้ราคาจากร้านค้ารับซื้อของเก่า ในพื้นที่นะครับ ซึ่งเจ้าที่ได้ประสานงานกับผู้ประกอบการในการกำหนดเกณฑ์ราคาในการรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับ ซึ่งในแต่ละเดือนที่ออกรับซื้อ เป็นครั้งไปนะครับ และนำรายได้จากการดำเนินงานมาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินการ การส่งเสริมกิจกรรมและการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกของธนาคารขยะนะครับ ซึ่ง สมาชิกก็ประกอบไปด้วยพี่น้องประชาชน ในพื้นที่นะครับ ก็ ซึ่งเทศบาลส่องดาวหนองแดงได้ดำเนินการโดยใช้หลัก แนวคิด 3R นะครับ เป็นแนวทางการปฏิบัติ 1 นะครับ การลดการใช้หรือ reduce นะครับ เช่นลดการใช้ถุงพลาสติก โดยการนำถุงผ้ามาใช้แทนถุงพลาสติกนะครับ 2 การนำกลับมาใช้ซ้ำนะครับ reuse นะครับ ซึ่งเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า โดยการนำสิ่งของที่ใช้แล้ว มาใช้ซ้ำนะครับ 3 นะครับ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่รีไซเคิลนะครับ คือการคัดแยกขยะแต่ละประเภท เช่น ขวดแก้วกระดาษพลาสติกโลหะ และนำกลับมาใช้ประโยชน์ หรือรวบรวมไว้ขาย ดังเช่นที่ เทศบาลตำบลส่องดาวหนองแดง ได้ดำเนินการในวันนี้นะครับ
ผม นายทองอ่อนป้องกันสิงห์นายกเทศมนตรีตำบลส่องดาวหนองแดง สำหรับการดำเนินงานของธนาคารขยะเทศบาลตำบลส่องดาวหนองแดง ได้ดำเนินการโดยการออกรับซื้อขยะจากหมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน และเชิญชวนให้ประชาชนในพื้นที่สมัครเข้าเป็นสมาชิกของธนาคารขยะ โดยกองทุนธนาคารขยะก็จะมีสวัสดิการการประกันชีวิตให้กับสมาชิกกองทุน เช่น เมื่อสมาชิกเสียชีวิตก็จะได้รับเงินสวัสดิการจากกองทุนขยะจำนวนรายละ 10,000 บาท โดยเงินที่ได้จ่ายจาก เงินทุนหมุนเวียนของธนาคารขยะ ที่เทศบาลได้ออกรับซื้อขยะในแต่ละเดือน ซึ่งสวัสดิการดังกล่าว ถือเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนในพื้นที่ ได้ร่วมกันคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นการสร้างสวัสดิการให้กับคนในชุมชน และส่งเสริมการขับเคลื่อนการดำเนินงานของธนาคารขยะ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในระดับพื้นที่ และสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันเทศบาลตำบลส่องดาวหนองแดง กำลังดำเนินการให้ธนาคารขยะลงไปสู่ชุมชนหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถบริหารจัดการได้ด้วยตนเอง โดยคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการ สร้างความสามัคคี ความเข้มแข็ง และความเป็นเจ้าของร่วมกันของชุมชนหมู่บ้านต่อไปอย่างยั่งยืน ครับ ขอบคุณครับ